สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้ามาติดตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับเพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงตัวกลุ่ม วี ไอ พี นะจะมีตัว วี ไอ พี นะจัดคัดเน้นๆเปิดไพ่สามใบแจกในทุกๆวันด้วยเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้มี Friday Night ด้วยนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันนั่นเองครับโดยเรทเกมนี้นะเป็นทางไบรตันนะฮะนกนางนวลบุกมาต่อที่ราคาปอปอครับ อ่ะก็มาพูดถึงฟอร์มมันก่อนนะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่ผลงานล่าสุดไม่ดีเอาซะเลยนะโดนนิวคาสเซิลถล่มมาถึงห้าประตูต่อหนึ่งโอ้โหถือว่าน่าจะเสียความมั่นใจไปเยอะเลยแล้วก็หกเกมหลังนี้เก็บชัยได้เพียงหนเดียวเท่านั้นถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะสำหรับเจ้าถิ่นขณะที่ทางทีมเยือนเองเนี่ยหลังจากเปลี่ยนโค้ชมาแล้วก็ ยังไม่ชนะเลยนะฮะแต่ก็ยังทรงดีเหมือนเดิมอ่าก็ยังถือว่าเชียร์ได้นะครับแต่ว่าก็ลุ้นเหนื่อยนะเพราะว่า สี่นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยได้เพียงหนเดียวเท่านั้นก็ต้องเร่งฟอร์มนิดนึงนะครับผมก็ต้องดูฝีมือของโค้ชใหม่อ่าว่าจะเรียกฟอร์มเรียกชัยชนะกลับมาคือทีมได้หรือไม่เองครับอ่าเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตัดสินกันบ้างดีกว่าว่าวันนี้ไพ่จะออกหน้าไหนบ้างเริ่มจากทางเจ้าถิ่นนะฮะจับมาแล้วได้มาเป็นไพ่ห้าดาบอ่า วันนี้เนี่ยดูจะตัวใครตัวมันนะ เหมือนแบบทีมเวิร์กไม่มีทำอะไรก็เหมือนแบบผิดพลาดกันไปหมดนะฮะจนทำให้แบบนักเตะแต่ละคนเนี่ยต้องใช้ความสามารถส่วนตัวในการเอาตัวรอดนั่นเองครับส่วนทางทีมเยือนนะครับได้มาเป็นไพ่หก หกอ่าหกถ้วยนะสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆกำลังจะกลับมานี่อันในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงฟอร์มของพวกเขาก็ได้นะที่อาจจะคืนฟอร์มเก่งแล้วก็ได้นะฮะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความสามัคคีในทีมยังรักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดีเชื่อว่าวันนี้น่าจะบุกมามีแต้มอย่างน้อยหนึ่งคะแนนแน่นอนครับแล้วพอวัดจากทางไพ่เจ้าถิ่นแล้วเนี่ยมองว่าเกมนี้เนี่ยเชียร์เชียร์ไบรตันไว้ไม่เสียหายนะฮะถึงเสมอก็จริงแต่ว่าก็เสียแหว่งแค่ครึ่งหูนะฮะดีกว่าเสียเต็มแต่ถ้า ไปทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีลุ้นจะได้นะแต่ผมมองในมุมที่ว่ายังไงโหผลงานช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับผมวันนี้นะฮะแนะนำให้อยู่ต่อที่ไบรตันเชื่อว่าน่าจะเฉือนชนะได้ครับ